เดี๋ยวช่วงเช้าเนี่ยช่วงเนี้ยเดี๋ยวจะทำโต๊ะให้เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะอย่าซีซัวทำกันนะเว้ย มันไอของพวกนี้มัน เรียนใครเรียนมันนะเว้ยไม่เกี่ยวกัน อยู่ที่โรงงานครับ วันนี้มา shop ก็หน้าตาเริ่มเปลี่ยน ให้เขากั้นสถานที่ไว้แยกเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่น ขี้เลื่อยมันจะเข้าไป มีปัญหากับอุปกรณ์บางอย่างหน้าตาเปลี่ยนแล้วครับ shop ได้สั่งไว้นะฮะทำก็ทำ เกินคำสั่งไว้หน่อยนึงก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ดีนะครับทำเป็นที่สำหรับเก็บไม้อัดพงทำชั้นเล็กอีกหน่อยนึง ไอ้ตรงนี้ค้ำไม้อัดไว้ใช่ไหม เดี๋ยวทำชั้นเล็กอีกอันหนึ่งเนี่ยเอาค้ำไว้ตรงเนี้ย เอาไว้ใส่ไม้อัดแผ่นเล็ก ที่เศษมันนะทำพื้นด้วยอันนี้ไม่ต้องพื้น พวกแผ่นใหญ่เนี่ยไม่ต้องทำพื้นเฉพาะชิ้นเล็ก ด้านหน้าเนี่ยทำพื้นไว้ด้วยทำข้อกั้น แผ่นเล็กเราจะได้เสียบได้ไม่งั้นแผ่นเล็กเราจะไปวางไหน โครงข้างบนเนี่ยจริงๆไม่ต้องทำหรอกหำเว้ย
มันอยากให้มันแข็งแรงนิดนึง
มันไม่จำเป็นเลยใช่ไหมยึดล่างก็โอเคแล้วมันอยู่แล้วเพราะว่าใน ของเราจะทำพวกงานไม้อัดนะเขียนได้ใช่ไหม โอเคสิ่งที่ทำสั่งไว้ก็นี่ เมื่อวานนี้ก็ทำอยู่ด้วยกันนะครับกับช่างพง พอดีผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่า ฉุกละหุกนิดนึงเอาตรงนี้ลง เลื่อยตัดองศานะฮะยังไม่ได้ยึดยังไม่อะไรต่ออะไรก็เคลียร์ไว้ก่อน เมื่อวานนี้ไปที่ร้านไทยคาร์เพนเตอร์ของคุณอนุชิต ไปเอารางที่แท็กมานะครับ เอามาหลายอย่างนะครับอย่างเล็กอย่างน้อยเดี๋ยวรางทีแท็กมา เดี๋ยวเราจะมายึดตรงเนี้ย เดี๋ยวเคลียร์ดูว่าจะยึดยังไงดีแล้วก็ซื้อ stopper มาด้วยเวลาตัดเราจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะฮะ เดี๋ยวช่วงเช้าเนี่ยช่วงเนี้ยเดี๋ยวจะทำโต๊ะให้เสร็จก่อนเนาะ อีกสักพักหนึ่งก็จะไปประกอบตู้ ให้เขาตัดไม้เตรียมไว้แล้วล่ะแล้วก็อุปกรณ์มันก็ยังไม่เรียบร้อยหลายอย่าง โต๊ะตัวนี้ก็เอามาจากสวนละ เรียบร้อยนะครับ shop ก็หน้าตาก็ประมาณนี้ได้เดี๋ยวเรา มาประกอบตัวนี้กันตัวนี้นะครับ มันเป็นเคาน์เตอร์เก่า เป็นเคาน์เตอร์ที่โต๊ะทำงานที่ ออฟฟิศรื้อออกมาแล้วก็มาตั้งทุกอย่างกันใหม่แล้วก็ตีกล่องขึ้นมาเพื่อรับไม้ เดี๋ยวจะทำแท่นสำหรับวาง T-Tack เอาแค่ใช้งานยังไม่ได้แบบเอาจริงเอาจังนะครับแต่มันก็ใช้งานได้แล้วดูอย่างนี้ ทำรางขึ้นมาทำแท่นขึ้นมารับแค่นั้นก็น่าจะจบละ106เดี๋ยวนะ อย่างนั้นไม่ต้องตัดอะ เอาเท่าที่มีดีกว่าไหม เมตร50เอาตัดเมตร เช็คมาเอาหัวที่เสมอที่สุดดีกว่า แล้วเคลียร์เมตร50มา ใช้เลื่อยวงเดือนวางแล้วตัดเอา สเกลมันใช้ได้เอ้ยนี่ขยับเวลาขยับนี้ด้วยอ่ะ ล็อกเลย ล็อกก่อนเดี๋ยวมีปัญหาอีกมาเดี๋ยวดู13เซน นี่อันนี้13เซนใช่ไหม3เซนครึ่งอยู่นี่เอาด้านไหนเสมอใส่เลย ไอ้ของที่ไม่ใช้เอาลงจากโต๊ะก่อนเนี่ยพวกอย่างเงี้ยอย่ามาให้มาเกะกะเวลาเราทำงาน เดี๋ยวดูนะ เนี่ยให้ทำอย่างนี้ อย่างเงี้ย นะ จับให้เสมอ เอานี้นำลงไปก่อน เอาสว่านนำลงไปก่อน อ่ะตะปูเกลียวมา ใส่กระเป๋าไปใส่กระเป๋ามาเนี่ย
อ๋อ
<laughs> มาได้ยังไงวะ เนี่ยยึดไปนะ เนี่ยยึดเป็นฉากอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีขี้ติดเป็นว่าเขาเคลือบไอ้นี่ไว้ ตัวนี้ที่สีดำเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นแผ่น อะไรวะเขาเรียก เขาหุ้มไว้อะ เฟอร์นิเจอร์เราของเฟอร์นิเจอร์เก่าไง เนี่ย
ไอ้พวกลายไม้ทุกวันนี้เขาก็มีหุ้มอยู่นะ
ใช่เป็นมีลายไม้พลาสติกนี้มันมีตั้งหลายอย่างบริษัทของเราก็ ขายเครื่องปริ้นที่ปริ้นพวกลายพวกนี้ด้วยลายเดี๋ยวนี้มันจะเป็นลายแบบลายออกแบบได้เองแล้วล่ะ เหมือนวอลเปเปอร์อ่ะ
อ๋อ
อ่ะทำอย่างนี้นะทำงี้ให้ครบทั้ง7อันอ่ะ เจาะเข้าไปข้างในหน่อยก็ได้เพราะว่าถ้าริมเนี่ยมันโอกาสเสี่ยงแตก เจาะเข้าไปข้างในหน่อยก็ได้นะ ข้างในเนี่ยถบเข้ามาข้างในเนี่ย เนี่ยแตกละเห็นไหม ที่มันแตกเป็นเพราะว่านี่เห็นไหม อ่ะเคลียร์ไหมเดี๋ยวไม่เป็นไรไอ้แตกยังไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนั่นไป เนี่ย เห็นไหม เอาไปเอาประแจเอามาไขแล้วให้มันยาวนิดนึงดอกมันจะได้นำได้ นะ แล้วดอกถ้ามีดอกนำเนี่ยมันจะไม่แตกถ้าลุงตุ้มสอนผิดสอนถูกก็บอกด้วยแล้วกัน ประแจ L ไข เรามีสเปรย์ไหม
มีซูเน็ต
เอามาฉีดหน่อยเพราะมันจะดึงออกไหมล่ะ ไม่ออกหรอกใช่ไหม เอาครีมมาจับดีกว่าจับขยับขยับหน่อย เนี่ยจากตรงนี้ถ้าเกิดมันสั้นไปอ่ะ มันจะทำให้แตก ไม่อัดแตก เดี๋ยวเราทำให้ยาวอีกนิดนึงดีกว่า มีปัญหาก็แก้หน้างานครับก็ไม่มีใครสอนหรอก ถ้าไม่ให้คมมันมีปัญหาเนี่ยต้องเอาพลาสติกมา ห่อมัน แต่นี้ก็ เอานี้มาห่อมันแล้วดึงดีกว่า เอาผ้าเศษผ้า ไม่งั้นเดี๋ยวคมมันจะมีปัญหาออกไหมวะ อ่ะออกหน่อยนึง ได้ละ นะ อ่ะไขเอาเลย ไขให้แน่นแล้วเจาะเลย โอเคได้มา2 อันละ อ่ะทำต่อ เรื่อยๆ เดี๋ยวเราต้องใช้น็อตตัวนี้เยอะเลยนะไม่พอใช่ไหม
ไม่พอ
เฮ้ยวันนั้นซื้อมาหลายถุงไม่ใช่เหรอวะ
มีหลายไซส์ครับอย่างละถุง
อย่างละถุงอ่ะ เดี๋ยวเสร็จ3 อันแล้วเดี๋ยวเราไปทำฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวอีก4 อันเดี๋ยวเองค่อยทำตามนะ ไปลองดูว่าทำไงกันต่อ
ดีกว่ากัน
อ่ะเจาะตรงกลางต่อ กลาง
วางกลาง
ไม่ต้องวัดอะ <laughs> วางเลย
กลางน้อย
กลางไม้เลย เอาให้มันได้ฉากแค่นั้นเองพอตัวนี้จะจับฉากหน้าหรือหลังก็ได้นะ เอาไปนั่นแหละ เอาผักเอาจ่อเลยต่อเลยจะไปอะไรล่ะกลัวอะไรล่ะ ฉากผักไว้ให้แล้ว ทำไมมือสั่นเหรออยู่ต่อหน้ากล้องมือสั่นเหรอ อ่ะเอาของหมดยัง เหลืออีกตัวนึงใช่ไหม อ่ะเอาของออก อ่ะตัวนี้ก็เดี๋ยวเราวาง top เนี่ย เลือกฝั่งที่ดีนะวาง เจาะรูนำไปเลย สว่านเจาะนำไป เจาะตัวแรกก่อน นั่นแหละ ยิงเลยทำไม ฮะเฮ้ยนี้มันก็พอนี่แค่นี้ก็พอพง เนี่ยในกล่องเนี่ยพอ
เอามายาวนะ
น็อตยาวเนี่ยยิงเลยอันนี้พอ โอเคไหมมาเอาต่อ เดี๋ยวนะ ทีนี้บอกเทคนิคให้ว่า สมมุติเราจะเจาะรูต่อไปอีก2รูใช่ไหม เอานี้วางเลย อ่ะเจาะเนี่ยวางแล้วเจาะ เห็นไหมว่ามันเป็นแนวกลาง
ครับ
แล้วก็เจาะข้างนี้ไปปึ๊กปึ๊กแล้วก็เดี๋ยวฝั่งนี้ก็วางเจาะ โดยปกติทั่วไปอ่ะช่างก็จะขีดถูกไหม ขีดแต่เราไม่ขีดหรอกเราเอาอย่างเงี้ยนะเอาข้างสว่านแปะแล้วใส่เลยเอาลองดู เฮ้ยเอาเจาะอีกรูเลย อีกรูเลย นะไหนๆก็เจาะแล้วอ่ะ เจาะให้หมดเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็เจาะไปเราก็จะยึดเวลายึดก็ยึดทีเดียว ง่ายไหมวิธีการนี้ง่ายไหม
ง่ายครับง่ายครับ
ยึดน็อตเลยทีนี้ แต่ยึดหน่อยดีกว่านะนี่หาว่าพวกเราซกมกใช่ปะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ตอนนี้เรายังไม่ยึด T-Tag นะเดี๋ยวเราต้องตั้งเครื่องให้ได้ก่อน เพราะว่าราง T-Tag เนี่ยยึดแล้วมันไม่อยากจะขยับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะยึดราง T-Tag ไว้ตรงเนี้ย ไปเอาตัว stopper มาหน่อย เราใช้ก็ใช้ด้านไหนวะด้านนี้ปะ อ่ะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้โอเคโอเคโอเค เนี่ยเราใส่ราง คืออย่างนี้ เนี่ยเราใส่รางอย่างเงี้ยดูนะ ถ้าเรายึดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาแถบ เขาเรียกอะไรแถบไม้บรรทัดอะแถบ สายเทปอะสายเทปชนิดมีกาวอะเราจะนับต่อมาแล้วก็มาแปะเดี๋ยวเวลาเราเลื่อนก็จะเราเลื่อนเราก็จะเห็นเลยเราเลื่อนอย่างเงี้ย ใช่ไหม อย่างเงี้ยแล้วพอเสร็จแล้วเราก็ล็อก พอเสร็จแล้วเราล็อกอย่างนี้ เวลาเราจะตัดหัวไม้อ่ะสมมติอย่างเงี้ย สมมติเอาไม้มาชิ้นหนึ่งอ่ะ นะชิ้นไม้มันยาว อ่ะชิ้นไม้มันยาวเราจะตัดหัวไม้ฝั่งนู้นใช่ไหม เราก็งัดนี่ขึ้นเราก็ดึงขึ้น เนี่ยเอานี้ขึ้นเดี๋ยวนะ เราต้องเอานี้ไปไว้ข้างหลังก่อน เอานี้ไว้ข้างหลังก่อนแล้วเนี่ย เราดึงขึ้นพอดึงขึ้นไม้มันก็สอดได้ตลอดแล้วใช่ไหม โอเคไหมทั้งสองฝั่งมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนตัดทีแท็กเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวปล่อยก็ทำไปเดี๋ยวลุงตุ้มเข้าไปประชุมก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะเอาไปยึด ไหนๆก็สอนเขาละ ทำให้เขายึดรางทีแท็กเลยดีกว่าเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งเนี้ย เขาจะได้ทำของเขาเองเพราะว่าลุงตุ้มสอนฝั่งนู้นไว้แล้วเมื่อวานนี้ที่เหลือเขาก็ทำเองได้ โอเคไหมใช้ได้ไหม โอเคไม่ต้องเจาะนำหรอกมันจะบ้าเหรอแค่นี้เอาเดี๋ยวจับไว้ให้
มันสะบัดนะ
ไปเอาแคมจับมาแค่นั้นเองถ้าจะให้แม่นๆเอาแคมจับเลย บางทีเรามีของใช้อยู่เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์สิครับพี่ มันเข้าได้ไหมนะไม่ได้ เดี๋ยวถ้าไม่ได้อย่างเงี้ย โทรศัพท์ก็เข้าอีก มึงไปบีบปิดรูมันจะแล้วมันจะเจาะรูยังไงใช่ป่ะ มาฟากนี้ด้วยไปหาเศษไม้มา บีบไว้ก่อนแล้วแคมบีบไว้ก่อน บีบแค่ให้มันตรงแค่นั้นเองนะฮะ ถ้ามันตรงแล้วก็แล้วกันใช่ไหมเดี๋ยวก็เจาะกลางก่อน โอเคละอย่างนี้แหละ ที่เหลือก็ยึดให้หมดแค่นั้นเอง อีกฝั่งนี้ทำต่อนะเดี๋ยวจะไปเข้าประชุมก่อน
ครับ
น่าจะไม่มีปัญหารู้วิธีการแล้วนะ เหมือนกันเป๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบทีเดียวเลยดีกว่า สิ่งที่ ถ่ายไปเมื่อสักครู่นะครับ ละลายหายเกลี้ยง ดันกลายเป็นภาพสโลว์หมดเลยพงเอ้ยสิ่งที่สอนไปอ่ะ เดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่า แต่เวลากู้ขึ้นมามันมีเสียงอยู่นะ แต่ภาพมันก็ยึกกระยักเดี๋ยวต้องเอาภาพมาซ้อนกับเสียงไม่รู้นะในคลิปจะเป็นยังไงท่านผู้ชมครับ FC ก็สรุปว่าตรงนี้ได้ละ เรียบร้อย นะเป็นรางตัดเดี๋ยวเรามาตั้งอันนี้กันพง นะ ฮะเป็นแท่นเลื่อยองศา ลักษณะใช้งานก็จะเห็นกันอยู่ว่าใช้งานกันยังไงนะครับสำหรับ FC ที่เป็นงานไม้ก็จะเห็นอยู่ เดี๋ยวพวกนี้ เราทำสี นะเดี๋ยวซื้อมาละซื้อแลกเกอร์มาละมาลงเดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะอย่าซีซัวทำกันนะเว้ย มันไอของพวกนี้มัน เรียนใครเรียนมันนะเว้ยไม่เกี่ยวกัน เสียดายนะฮะถ้าคลิปออกไม่หมดไม่ว่ากันนะครับผมสอน ในเรื่องเทคนิคไว้ สอนลูกน้องนะครับไม่ได้สอนท่านผู้ชมสอนลูกน้องว่าไอ้เรื่องเทคนิคในการตัดการเจาะอะไรทำยังไงเนี่ยสอนไว้พอสมควรแต่ไม่รู้ในคลิปมันยังอยู่หรือเปล่านี่ขอบ่นไว้ก่อนถ้ามันอยู่ก็โอเคนะครับก็ถือว่าโชคดีไป คลิปต่อไป ไปทำชั้นวางของกันเนาะ โอเคไป